ทุกคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมเธอคนนั้นถึงต้องมาว่าผมถามหน่อย เธอก็ต้องพูดกันดีๆไม่ใช่มาพูดคำหยาบไม่เอา เธอเนี่ยอย่าทำตัวนิสัยแบบนี้มาด่าผม เธอก็ต้องปรับปรุงของตัวเองสิ เดี๋ยวคุณผู้ชมมีหลักฐานให้ทุกคนดูนะไม่ได้ด่านะแค่เตือนนะแค่เตือนห้ามด่าผมในช่องของผมเป็นอันขาดมันเป็นกฎในช่องของ YouTube เท่านั้นถ้าอยากรู้เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับคุณผู้ชมอาจจะรู้ว่านี่เป็นอีกช่องนึงเนาะ เดี๋ยวคุณผู้ชมอยากรู้ก็ แต่บอกว่าทำไมถึงไม่ส่งข้อความมาให้เราแต่เธอตอบว่าทำไม รำคาญถามอยู่ได้ แต่ทำไมก็ต้องมาว่าผมถามหน่อย ผมก็ไม่อยากด่านะ แต่เธอบอกว่าต่อมาที่ในช่องปัจจุบันเนาะ ไปอีกช่องนึงบอกว่าโน่ฉัน ไม่คอยคุยกับคน อย่ามาว่าเป็นคนบ้านะไม่ชอบอย่ามาว่าผมผมขอร้อง อย่ามาทำร้ายชีวิตของผมผมขอร้องเถอะ ซึ่งยังไงก็ตาม ฝากทุกคนมาห้ามผมหน่อยเพราะว่าช่องนี้จะมาว่าผมเป็นคนบ้ามันไม่ดีนะขอบอก มาว่าผมเป็นคนบ้ามันสิ่งไม่ดีนะมาว่าผมแบบนี้ คนไหนที่คนอื่นก็เหมือนกันว่าห้ามลอกเลียนแบบกับเขานะไม่นั้นอ่ะเผลอจะเสียใจให้ผมไม่มีใครมาดูแหละ ฝากให้ห้ามผมห้ามคนนี้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเกิดสร้างความวุ่นวายมาด่าผมแบบนี้อีกบอกมันด้วยนะเพราะว่า ไม่มีสิทธิ์มาด่าฉันบอกด้วยทุกคน